ไอ้เฟิร์น นี่คือโรงเรียนของเรา ที่สิมาเรียนตอนนี้ก็สมัคร
เว้าดีๆ เว้าให้เขาเข้าใจ
ตอนนี้ก็สมัครอยู่ละ
เว้าแฮง
สนามบาส
ๆ เว้าค่อยๆ เขาบ่ได้ยินเด้
ได้ยิน
เว้าแฮงๆ เลย
ก็มีอาคารของครู อาคารของโรงเรียน แล้วก็มีสนามบอล แล้วก็สนามบาส เอาไป เอ้ย บ่แม่นสนามบอล สนามรักบี้ มาเล่นบาสได้ไหม เขาเล่น
มันก็เล่นได้นั่นแหละลูก แต่เรายังไปกินข้าว
เล่นบาสได้ไหม
เอาได้ ไปเล่นก็ได้ไป ไปเล่น ไปดูสิพี่เขาเล่นอะไร พี่หรือน้อง เอาไปด้วย ถือไปด้วย ถือไปด้วยก็ได้ เออ ไป
เขาเล่นกับใคร เล่นกับเขา
อ๋อ เขาเล่นอะไรนะ เทนนิส เทนนิส เออ ได้เลย เล่นบาสปะ เล่นบาสกันตรงนู้น ไปเล่นตรงนู้น บาสอยู่ตรงนู้น ไปเล่นตรงนี้ โอเค
หนักนะ
เอาเลย
ดูสกูตเตอร์ให้หน่อย ได้ไหม
ไม่รู้ของเรา สงสัยของเขา แต่ว่า
ของเขาไหม
อาจจะเป็นของเขา เล่นนิดนึงก็ได้ ไม่เป็นไร เล่นเล่นไปเถอะ This yours? Oh, can he have for a few minutes? Okay, you can. Okay. เล่น ไปเล่นตรงไหน ตรงนู้นเหรอ ตรงนู้นใช่ไหม <coughs> Thank you. ขอบคุณไหม Can he have for pay for few minutes?
Yes.
Thank you so much. ขอบคุณไหม
Thank you.
ไปเล่นตรงนู้นเนาะ ให้เขาเอามาด้วยค่ะ นู่นนะ ตรงนู้นนะ ต้นนะ ที่ชุดนะ ทุกคนคะ วันนี้น้องวิวก็มาที่โรงเรียนเพื่อมาสมัครนะคะ ค่ะ คุณครูก็ให้เนี่ยเอกสารไปกรอกก่อนนะคะ แล้วก็กรอกเสร็จแล้วก็เอามาอีกทีหนึ่ง เอามายื่นทางโรงเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะเล่นกีฬามาก มาขอเขา <laughs> เนี่ย สองคนพ่อลูกเขาเล่นกีฬาอยู่ แล้วมาขอเขาไอ้ลูกบาสเนาะ หนักใช่ไหม หนูก็ยืนให้มันถูกที่เนี่ย ตรงกลางเนี่ย
แล้วก็ ปวดหลัง
อึ๊บ มาลูกใหญ่ใช่ไหม
สัมผัสลูก
มาเรียก โยนขึ้นไปแล้วโยนไหวไหมเร็วๆ
อยู่ ใช่ไหม
เนี่ย ยังไม่กินข้าวแล้วมั้ง เอาอีก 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 เอาอีกเร็ว เอาเร็วเร็ว เออ เก่ง เก่ง เข้าไปแล้ว
นี่ใช่ลูกบอลนะ
นี่ ไม่เข้าเลย เอาให้แม่น เอาให้แม่น มันก็หนัก ยังต้องกินข้าวเยอะๆ ต้องนอนให้อิ่มด้วยนะ แล้วบอกเพื่อนๆ หน่อยว่า เราอยู่ที่ไหน บอกเพื่อนๆ หน่อย ให้เพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจแล้ว ลุกขึ้นมาพูดดีๆ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สคูลที่
โคฮิมารามา
โคฮิมารามา
สคูล บอก พูดดีๆ ก่อนค่อยเล่น
สคูลครับ อันนี้ครับน้องวิวมาเล่นบาสยืมเขาเล่นอันนึง
โอเค เอาพูดต่อเร็วๆ
โอเคครับทุกคน น้องวิวจะชูตให้ดู มันหนัก เข้าอยู่
กะให้ถูกก่อนกะดีๆก่อนค่อยค่อยชูดโอเค เก่ง เออ นั่นแหละต้องกะก่อนต้องกะก่อนไม่ใช่ชุดอย่างเดียว ชุดอย่างเดียวไม่เอา เออกะก่อน กะก่อนเลย
โอ้ เออ เพื่อน
โอเคไหม
แล้วก็ไม่จุด เริ่มเหนื่อยละ
อันนี้ก็โรงเรียนโคฮิมารามาสคูลนะคะ ค่ะ ด้านโน้นก็จะมีอาคารอีกหลายหลังนะคะ ข้างหลังนู้นนะคะ อันนี้เป็นอาคารใหญ่ค่ะ มีพื้นที่ให้เล่นกีฬานะคะ พอสมควรนะคะ ค่ะ มีลานหญ้าแล้วก็ตรงนี้เล่นได้หลายอย่างเนาะ เล่นเทนนิสวอลเลย์บอล ฟุตบอล เน็ตบอล บาสเกตบอลก็ได้ โอเค โอเค เอ้ย อย่าไปโยนตรงนั้นโยนตรงข้างๆนั่น
ผมกะว่าจะให้มันลงหัวปุ๊บแล้วก็
อืม
จับปาก เฮ้ย
พอยังยังไม่กินข้าวต้องอีก เอาอีก1 นาทีก็แล้วกันนะ
อย่า อย่า
โอเคนะ เย่เก่ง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 เออทีนี้กลับบ้านแล้วนะ เอานี่ไปคืนค่ะแล้วเราจะไปแล้วบอกเพื่อนๆซะ เอาเพื่อนๆให้เป็นกำลังใจให้น้องวิวซะ
เป็นกำลังใจให้น้องอยู่ด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องวิว Channel ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
โอเค เอาไปคืนบอกกับเขา Thank you very much เอาไปวางไว้ตรงเสาก็ได้แล้วบอกเขา thank you โอเค <laughs> ยืมลูกลูกไอ้บาสเข้ามา ขอบคุณน้องชายเขาน้องเขาอ่ะ